สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ จากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ คือเรื่องแม่ธาตุรู้กับลูกทั้ง 6 ค่ะ
ครับผม
เป็นอุปมาเกี่ยวกับจิตกับการทำงานของประสาทสัมผัสทั้ง 6 ของเราค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าจะได้ความเข้าใจอะไรลึกๆ จากเรื่องนี้บ้าง
ครับ เป็นอุปมาที่ผมว่านะมันสะท้อนภาพได้ชัดเจนดีครับ เกี่ยวกับว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆยังไงแล้วความวุ่นวายใจมันมักจะเริ่มตรงไหน
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ตัวละครหลักคือแม่
ครับ
ซึ่งก็คือธาตุรู้ หรือสภาวะที่แบบว่า แค่รู้เฉยๆอะค่ะ ไม่ตัดสินไม่ตีความ แค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นตรงหน้า
เป็นสภาวะรู้ที่บริสุทธิ์มาก
ค่ะ แล้วแม่เนี่ยมีลูก 6 คน ลูก 5 คนแรกก็เปรียบเหมือนประตูรับรู้หรืออายตนะของเรา ตาหูจมูกลิ้นแล้วก็กายค่ะ
ๆ ครับ ที่รับรู้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส
ใช่ค่ะ พวกนี้ก็ทำหน้าที่ตรงไปตรงมา เห็นอะไรได้ยินอะไรก็มารายงานแม่ แม่ก็แค่รับฟังเฉยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไร
ครับ เหมือนเป็นแค่การสะท้อนข้อมูลดิบๆ ตามความเป็นจริงเลย ไม่มีการปรุงแต่งใด ๆ แม่ หรือตัวธาตุรู้ก็ยังนิ่ง ๆ อยู่
อืม จริงค่ะ จนกระทั่งลูกคนที่ 6โผล่มา
คนนี้แหละครับ ตัวสำคัญ ยิ้ม
ใช่ค่ะ หัวเราะเล็กน้อย ลูกคนที่ 6 คือใจ หรือความคิดจิตของเรานี่เอง คนนี้จะต่างจากพี่ๆน้องๆค่ะ
ครับ ต่างกันเยอะเลย
เพราะว่าใจเนี่ยไม่ใช่แค่รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน แต่จะไปดึงเรื่องเก่าๆในอดีตมาคิดบ้าง เรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิดบ้าง เอามาปนกันไปหมด
อ๋อ ครับ
แล้วก็เริ่มปรุงแต่งเลยค่ะ คิดไปเรื่อย กังวล วางแผน ฝันเฟื่อง คือสารพัดเรื่องราวที่ใจสร้างขึ้นมา
อืม
ซึ่งเนื้อหาก็บอกว่าตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้แม่หรือธาตุรู้ของเราเริ่มปั่นป่วน หรือในอุปมาก็คือแม่เริ่มปวดหัว
เข้าใจเลยครับ เพราะว่าใจเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบตรงไปตรงมาเหมือนตาหูจมูกลิ้นกาย
ค่ะ
แต่มันเชื่อมโยงกับคลังข้อมูลภายใน ทั้งความจำประสบการณ์เก่าๆ อารมณ์ ความเชื่อส่วนตัว แล้วก็เอามาผสมปนเปกัน สร้างเป็นเรื่องราว เป็นความคิด ความรู้สึกขึ้นมา มันเลยซับซ้อนกว่าเยอะ
ใช่เลยค่ะ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เนื้อหาชี้ทางออกไว้นะคะ ก็คือถ้าแม่หรือสภาวะรู้ของเราเนี่ย รู้ทัน
รู้ทันว่าอะไรครับ
รู้ทันว่า อ๋อ นี่คือการทำงานของใจนะ เป็นแค่ความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป
ครับผม
แล้วเราแค่เฝ้าดูมันไปเฉยๆ เฝ้าดูแบบเข้าใจ โดยที่ไม่กระโจนเข้าไปผสมโรง ไม่ไปยึดถือ ไม่ไปปรุงแต่งต่อ หรือที่เขาเรียกว่าวางเฉยต่อความคิดนั้นๆนะคะ
การวางเฉยนี่สำคัญมากนะครับ มันเหมือนกับการเปลี่ยนบทบาท จากเดิมที่เราเป็นตัวละครในเรื่องที่ใจสร้าง กลายมาเป็นแค่คนดู
อ๋อค่ะ
หรือที่เรียกว่าการเป็นผู้รู้นั่นแหละครับ คือมีสติ รู้ว่ามีความคิด มีอารมณ์เกิดขึ้น แต่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเป็นเจ้าของมัน แค่รู้เฉยๆ แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป
ถ้าอย่างนั้นสรุปง่ายๆก็คือ ประตูทั้ง 6 ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ นี่คือช่องทางทั้งหมดที่เรารับรู้โลกภายนอกและภายในตัวเรา
ถูกต้องเลยครับ และหัวใจสำคัญคือการเอาไปฝึกใช้จริง ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี
ค่ะ
คือการฝึกเป็นผู้รู้อย่างที่แม่ธาตุรู้เป็นในตอนแรก คือรู้แต่ไม่เข้าไปยึดไม่ตัดสิน ซึ่งผลที่ตามมาตามเนื้อหานะครับ ก็คือชีวิตมันจะเบาขึ้นเยอะเลย ใจก็จะสงบขึ้นจริง
เห็นภาพชัดเลยค่ะ ว่าจริง ๆ แล้ว ธรรมะหรือความเข้าใจชีวิตเนี่ย ไม่ใช่การที่เราต้องหนีโลก หรือหลับตาไม่รับรู้อะไรเลย
ๆ ครับ ไม่ใช่เลย
แต่คือการลืมตาดูโลกนี่แหละ แต่ดูด้วยใจที่ไม่ทุกข์หรือรู้โลกอย่างไม่ทุกข์คือรู้ตามจริง แต่ไม่มีความทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่งเกินจริงของเราเอง
ใช่ครับ ลองนึกถึงเวลาเราเจอข่าวสาร หรือความคิดเห็นต่างๆ ในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้สิครับ มันถาโถมเข้ามาเยอะมาก
จริงค่ะ เยอะมาก
ถ้าเราฝึกวางตำแหน่งตัวเองเป็นแค่ผู้รู้ที่เห็นความคิด เห็นอารมณ์ที่มันปะทุขึ้นมากับข่าวพวกนั้น โดยที่เราไม่โดดเข้าไปคลุกวงใน ไม่ถูกอารมณ์นั้นครอบงำได้ง่าย ๆ
อืม
แค่นี้มันก็เปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งเร้า ในชีวิตประจำวันไปได้เยอะแล้วนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าจะเปลี่ยนประสบการณ์ในแต่ละวันได้จริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดตามกันดูนะคะว่า การที่เราเริ่มสังเกตเห็นช่องว่างเล็ก ๆ นะคะ
ครับ ช่องว่างระหว่างอะไรครับ
ระหว่างสภาวะรู้ที่มันนิ่ง ๆ เฉย ๆ เหมือนแม่ในตอนแรก กับการทำงานของใจที่มันคิดปรุงแต่งแทบจะตลอดเวลาเหมือนลูกคนที่ 6 เนี่ย การแค่เริ่มตระหนักรู้ถึงความต่างตรงนี้ มันอาจจะเปลี่ยนประสบการณ์ในแต่ละขณะของเราไปได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
แล้วการฝึกที่จะอยู่กับรู้อย่างที่ว่า คือรู้อย่างอ่อนโยน ไม่ผลักไสความคิด แต่ก็ไม่ไหลตามมันไปง่าย ๆ มันจะส่งผลต่อมุมมอง หรือวิธีที่เราตอบสนองต่อผู้คน เหตุการณ์ต่างๆ รอบตัวเราในชีวิตจริงได้ในรูปแบบไหนบ้างคะ ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ
แม่ธาตุรู้ผู้เงียบงามนั่งยิ้มพลางกลางหัวใจ ลูกทั้งหกเดินเข้าไป รายงานข่าวที่พบเจอ ลูกคนโตเดินทางตา เห็นสิ่งหน้ามากมายเธอ แม่ก็พยักหน้าเบาๆเธอไม่หวั่นไหวเสมอ ลูกคนสองมากับเสียงเรื่องราวเพียงแค่ผ่านหู แม่ก็แค่รับรู้ไม่เคยวุ่นวายใจ ลูกคนสามคือกลิ่นหอมเดินเข้าหอมให้แม่ดู ลูกคนสี่ลิ้นรับรู้บอกแม่เรื่องรสชาติไป ลูกคนห้าทางกายสัมผัส มารายงานทุกครั้งไป แม่ก็เพียงรับไว้ ไม่เคยมีปัญหาใด ลูกคนสุดท้องมาเงียบเงียบใจเขาพาเรื่องวุ่นวายฝันและคิดไปไกลจนแม่ต้องนั่งถอนใจ เรื่องเก่าก็เอามาปน เรื่องใหม่ก็ไปเกินไกล แม่ต้องคอยดูไว้ ไม่ให้ใจหลงตาม แม่ธาตุรู้ยังเฝ้าดู ลูกทั้งหกมาเรื่อยไป ถ้าเพียงแค่รู้เท่านั้นไม่มีทุกข์ให้หัวใจ ลูกทั้งหกก็แค่ข่าว ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป แม่ก็แค่รับรู้ไว้ไม่ต้องแบกอะไรเลย